สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้จะมาบอกสูตรนะฮะวิธีการนำ quest นี่ฮะ quest summer นะอีเวนต์ summer นี่ครับตรงนี้ฮะ พาไปดูนะครับตรงนี้ทำยังไงให้ได้ไปไวนะ ผมได้สูตรมาจากน้องชายอีกอีกคนหนึ่งของผมนะครับผมถามเขาว่าแบบเฮ้ยทำไมน้องได้แบบได้ไวจังเลยอะไรเงี้ย น้องเขาก็เลยบอกว่า เออพี่ครับเนี่ยครับผมปลูกต้น tomato นั่นคือมะเขือเทศนั่นเองทุกคนผมก็เลยแบบโอเค จะมาลองเชื่อใจน้องเขาดูนะว่าต้น tomato เนี่ยมันได้ผลจริงๆหรือเปล่าแล้วก็นี่ฮะมีนี่นะครับอะโวคาโดอะโวคาโดนะฮะตรงนี้อีกสามต้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะได้ผลอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่านะแบบจะได้ point เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวบอกเด็กๆด้วยนะว่า มา เดี๋ยวมาช่วยกันทำ quest เดี๋ยวมาช่วยกันทำ quest มามามา นี่ฮะบอกเด็กๆนะฮะมาแล้วอีกสี่สามอีกสี่สามวินะสี่สองวิแล้วตอนนี้โอ้โหนี่น้องเขานี่โคตรเวอร์เลยดูดิอะไรวะเนี่ย โอ้โหอันนี้โคตรเวอร์อลังการงานสร้างมากครับลูกใหญ่บักเอฟนะฮะ โอ้ส่วนนี้เขารวยนะเนี่ยมีดอกทานตะวันตั้งสองดอกเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีดอกทานตะวันเหมือนกันครับตรงนู้นก็โอ้โหนี่มันต้นต้นมะพร้าวที่ใหญ่กว่าของพี่พี ใหญ่กว่าประมาณกว่าใหญ่กว่าประมาณแบบเท่านึงเลยทุกคนใหญ่มากใหญ่มากนะครับโอเคมา อีกนิดเดียวนะก็ช่วงนี้คลิปแบบว่ายอดตกมากเลยครับแต่ไลฟ์สดคือยอดพุ่งกระหน่ำ summer sale เลยเพราะงั้นก็ฝากดูคลิปกันเยอะหน่อยนะครับทุกคนถือว่าเป็นการขอร้องนะครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาแล้วทุกคน quest มาแล้ว quest มาแล้วนี่ฮะเราต้องรีบไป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 เก็บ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 มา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 เก็บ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  เก็บ tomato นะเก็บ tomato โอ้ยนิ้วปวดนิ้วปวดนิ้ว ปวดนิ้วใช้ auto click แล้วกันครับ auto click ในการกดนะไวมากนะครับปุ๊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 บอืมโอเคครับ มาของเต็มแล้วมาเดี๋ยวเราเขียน tomato ก่อนนะฮะ โท มาโทโอเคนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่กันนะว่าเป็นยังไงนะครับ tomato อัปเดตนี้เขาว่ามันแบบมันแบบ โอ พี สุดๆนะครับมามามาโอ้โหบ้านนี้โคตรสวยเลยอ่ะ โหสวยจัดคนนี้เออเดี๋ยวค่อยสนใจแล้วกันมานี่ก่อน มาใส่ใส่ใส่ จึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัก มาใส่ใส่ครับใส่ใส่ใส่มีอะไรใส่หมดครับตอนนี้ มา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 ดูกันว่ามันจะได้ผลอย่างที่เขาว่าจริงๆหรือเปล่านะฮะ ปึ๊บโอเคแล้วก็นี่ฮะ ใส่เลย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  ใส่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 กดคลิกรัวๆครับกดคลิกรัวๆครับ กดคลิกรัวๆครับ ใช้ auto click แม่งรัวเกิน ใส่ใส่ใส่ครับใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่โอ้ยน้องน้องอย่าบังพี่นะน้อง ชึบชึบเหมือน game แบบแข่งกับเวลาเลยทุกคน โอเคใส่ไปครับตอนนี้หนึ่งร้อย สิบเอ็ดอันนี้แล้วครับ อ่ายัดไปเรื่อยๆครับ เอ๊ะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพิ่งแค่ร้อยกว่าเองอะ มันจะเยอะจริงหรือเปล่าวะเนี่ย น้องผมโดนน้องหลอกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห มาใส่ลงไปครับเดี๋ยวเราไปเอาเพิ่มนะฮะเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มก่อน เอาเปลี่ยนเป็นนี้ไม่ได้ว่าอะโวคาโดบ้างนะฮะ ดูได้ไม่ค่อยเยอะเลยเมื่อกี้ อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโดนิโกคาโดอะโวคาโดนะมีใครเคยดูบ้างช่องที่แบบเขาเป็นคนผอมไม่อยู่ดีก็อ้วนแล้วตอนนี้อยู่ดีๆก็ผอมอ่ะเออโคตรตึงอ่ะ โอเคมา เรานี่มาใส่นะฮะ อะโวคาโดอะโวคาโดโอ้ผักเต็มไปหมดตอนนี้ นี่ครับอะโวคาโดอุ้ยแป๊บเดียวหกร้อยแล้วครับทุกคน เยอะมากนะถือว่าไวมากครับทุกคนไวมาก ไวมากไวมากโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายช็อตผักนี้ไว้ก่อน นี่นะฮะอะโวคาโดที่เหลืออยู่ปึ๊บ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 ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปครับใส่ไป มีอะไรใส่ให้หมดครับตอนนี้ นี่เลยอะโวคาโดไปให้หมดครับ อ่า โอเคส่วน seed ไม่เกี่ยว ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้พันสามแล้วทุกคนไวไหมไวไหมผมไม่รู้ว่าไวหรือเปล่าแต่ที่แน่คือต้องรีบกดเอานี่ฮะผลไม้มาก่อนนะครับปั๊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 บมาเลยมาเลย นี่คือการแข่งขันกับเวลานะฮะเวลามีน้อยมาก น้อยมากครับน้อยมาก เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ขี่ของเต็มแล้วไปเลยนะมา ใส่เพิ่มอีกนะฮะ เพิ่มอีกนะมันมีมันมันมันอันนี้มันติดของคนอื่นอะ ไม่นะติดของน้อง ไปด้านหลังได้ไหมนี่ไงด้านหลังได้ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บอือหือนี่ครับ นี่แหละฮะ แล้วก็ tomato tomato นี่โอ้โหเยอะมากครับ มาดูกันว่าว่าจบอีเวนต์แล้วจะได้กี่คะแนนนะฮะ มาใส่ไป พุท submit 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 โอ้ใส่รัวๆครับ ฟินนะผมตอนแรกผมก็อคติกับอีเวนต์นี้นะแต่รู้สึกพอเล่นไปเล่นมาก็สนุกดีนะ รู้สึกเหมือนเล่นเกมมาราธอนแข่งกับเวลาอะไรเงี้ยทุกคนก็สนุกดีใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ปึ๊บได้กี่ point แล้วตอนนี้ ได้มาพันเจ็ดร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้พันเจ็ดร้อยแล้วใช้ได้ใช้ได้ ไม่รู้เยอะหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะดีอยู่นะฮะทุกคน มาใส่ลงไปนะครับเก็บเก็บเก็บให้หมดเลยเดี๋ยวคงต้องปลูกต้นไม้เพิ่มแล้วต้นไม้ที่แบบเป็นเกี่ยวกับ เอ่ออีเวนต์นี้นะฮะ ต้องไล่ปลูกให้หมดเลยนะครับทุกคน ใส่ไปเพิ่มอีก อ่านี่ผลหมากรากไม้เต็มรถไปหมด มีกงมีกล้วยด้วย อ่าฮะเก็บไปเก็บไป โอเค นี่ฮะ เก็บไปเลยเก็บไปเลย โป๊ะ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  กดรัวๆครับมันนัวจัดๆเลยกดรัวๆนี่นัวมาก นั่งวนทำอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน <laughs> โอเค ใส่ไปแล้วนะฮะตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ได้คะแนนพันแปดแล้ว มันเยอะไหมอ่ะคะแนนพันแปดนี่ถือว่าเยอะไหม reward ผมอยากได้ผมอยากได้กล่องสุ่มของมันมากๆเลยจะได้ได้ต้นใหม่ๆสักทีนะฮะอยากได้ของใหม่ๆบ้าง โอเคโอ้โหนี่ฮะ เยอะมากแต่ผมงงนะทำไมมะพร้าวถึงถึงใส่ไม่ได้ไม่รู้ทั้งที่มันก็เป็นแบบ feel summer มะพร้าวอ่ะแบบ ชายหาดชายหาดแบบเมืองร้อนอะไรเงี้ยนะทุกคนไม่ถึงใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้งงเลย ไม่รู้เขาแบบ ฝรั่งอย่างว่าแหละนะฝรั่งอะนะหรือว่าผมเข้าใจผิดเองก็ไม่รู้นะฮะ มามาอีกล็อตหนึ่งแล้วครับใส่เพิ่มครับ ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม ปึ๊บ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  อันนี้คืออะไร อันนี้ใส่ไม่ได้ โอเค อันนี้มันเป็นไม่ใช่ tomato นะฮะ ไม่ใช่ tomato เอาไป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  โอเค นี่ของที่ใส่ได้มันก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยนะ เห็นไหมเราก็จะเห็นด้วยนะ มีอะโวคาโดด้วย แต่อะโวคาโดมันโตช้า ดูสิ ไม่นะ ตอนนี้ของจะหมดแล้ว oh no oh no ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออะไรบ้าง เหลือนี่ cauliflower แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง หมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะไม่เหลือแล้วมั้งนะฮะ อ๋อนี่ไงเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวปักสปริงเกอร์ได้แล้วกัน มันจะได้โตไวๆนะ สปริงเกอร์เป็น basic sprinkler ปึ๊กหนึ่งอัน แล้วก็เป็น เออ แล้วก็เป็น godly sprinkler ไปเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ อ่า นี่ฮะ เพิ่มความไวครับ เพิ่มความไวครับ นี่เราทุ่มสุดตัวนะ อีเวนต์นี้นะฮะ กดกดกดอย่าบังนะ raccoon ของฉัน เอาให้หมด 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 เอาให้หมดครับ หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอเค ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปไปใส่เพิ่มอีกก่อนนะ เพราะตอนนี้เหมือนโตไม่ทันแล้วโตไม่ทันนะฮะ มา ได้เท่าไหร่ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใส่ลงไปครับทุกคน เออ แล้ว แล้ว แล้วของอีเวนต์มันจะเข้าตัวเราเลยหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะมือมันจะแบบ มันจะเป็นยังไงผมไม่เข้าใจ แบบ มันจะอยู่ยังไงเหรอ tomato tomato นี่มาเลย ใส่ไป กดใส่รัวๆครับ กดใส่แบบรัวๆแบบมั่วๆไปเลยครับ โอ้ย หน้าจอพับเลยฮะ กดรัวๆจนหน้าจอพับเลย โอ้ย นี่มีคนมี pineapple ด้วย มีสับปะรดด้วย ใส่ไปครับ อ่า นี่ โอเค หมดแล้ว ไปเอาเพิ่มก่อน ตอนนี้สองพันกว่าคะแนนแล้ว เอ๊ะ มัน มันได้เยอะจริงเหรอวะเนี่ย มันรู้สึกมันก็ไม่ค่อยได้เยอะขนาดขนาดนั้นวะ โดนน้องมันต้มปะวะเนี่ย จึ๊บ เก็บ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  ให้หมดเลย นี่ครับ มีอันใหญ่อันเล็กเอามาให้หมดนะครับ ตอนนี้ โอเค ไปต่อไปต่อ เพลินดีเพลินดี อันนี้เดี๋ยวไปขายทิ้งทีหลังแล้วกัน อ่า มา ปึ๊บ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 ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมดครับ นี่ฮะ กดคลิกรัวๆเลยครับ กดคลิกรัวๆแบบไม่ต้องสนใจอะไรฮะ ใส่รัวๆครับ ยัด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 เหลืออีกแค่ห้าสิบห้าสิบเก้าวิเท่านั้นทุกคน ไม่นะ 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 เพิ่งได้แค่สองพันคะแนนเอง oh no oh no oh no โอ้แต่บ้านคนนี้สวยจริงนะ ชอบมากเลย ต้นไม้แบบดูดีมาก feel แบบ feel มีความแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โอ้โห นี่ฮะ สปริงเกอร์แม่งโคตรเวอร์ แป๊บเดียวคือแบบมาเป็นพรึบเลย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับ อ่า มา โอเค รอบสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะได้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไปไปขายขายขาย ทันไหมเนี่ย โอ้ เดินก็ช้า ตีนสั้น ตีนสั้น <laughs> ขาสั้น ขาสั้น ปึ๊บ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  ใส่ลงไปครับ โอเค แล้วก็นี่ tomato มีแค่นี้แล้วอ่ะ โอเค น่าจะพอแค่นี้พอนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจบเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เป็นไอเทมที่น่าสนใจนะฮะ อันนี้เก็บเข้าไปคลังกันก่อนนะครับ โอเค ไม่ทันแล้วครับทุกคนนะฮะ คงได้แค่นี้นะครับ นี่ฮะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ มีเด็กช่วยทำอีกประมาณนิดนึงนิดนึงนะฮะ โอ้ นี่บ้านคนนี้เขาสวยจริงๆนะ ระหว่างนี้รอดูก่อนนะฮะ โหดูครับ เขาทำดีมากเลยอ่ะ เขาแบบจัดเป็นสัดเป็นส่วนนะ โอเคครับ ได้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ได้เป็น Summer Seed Pack ครับทุกคน เฮ้ย โคตรดี โคตรดี เออ นี่แหละของที่ต้องการพอดีเลย โอเคครับ โอเค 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 Summer Seed Pack เยี่ยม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  ได้มาอีกสองอันนะฮะทุกคน Summer Seed Pack นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ Summer Eggplant Harvest อ๋อ อันนี้เขาอ่านเฉยๆนะ โอเคครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ ก็ได้ Summer Seed Pack มาแบบงงๆนะฮะ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ เพราะคะแนนน้อยมากเลยครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ใช่ไหมกด sub ไปเจอกันใหม่ภายหน้าครับทุกคน เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันครับ